เช็คทดสอบเช็ค1 2 3 4ครับขอต้อนรับนะครับทางด้าน สมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดลำพูนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันการศึกษาเอกชนนะครับที่ พี่น้องทุกท่านนะครับได้ มารวมตัวกันนะครับ สังสรรค์กันภายในงานในครั้งนี้ ภาคกลางวันแล้วก็มีการแข่งกีฬาแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันมากมาย นะครับ วันนี้นะครับทีมงานยาใจสมสรนะครับ ก็มีโอกาสได้มาสร้างสรรค์ความสำราญ ให้กับบรรดาพี่น้อง นะพี่น้องโรงเรียนเอกชนทุกๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานกันในครั้งนี้นะครับ วันนี้ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของด้านการจำหน่ายเบียร์ในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับราคา เบียร์ที่ขายเป็นเหยือกนะครับจาก
ครับกับสวัสดีไปยังนะครับท่านศึกษาธิการจังหวัดลำพูนนะครับ ท่าน รุ่งทิพย์ทาวดี และท่านรองวิไลวรรณยาสิงห์ตลอดถึงนะครับ ทาง
ท่านผู้บริหารทุกๆโรงเรียนโตยนะเจ้า
ผู้บริหารทางกลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชน คณะผู้บริหารคณะครูและ ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในค่ำคืนวันนี้ขอต้อนรับท่านเข้าสู่บรรยากาศของความสุขสนุกสนานแห่งครั้งหนึ่งกับวัน เอกชนสัมพันธ์นะครับ
ชนของ เจ้า
ปีแล้วเขาก็ปะกันเนาะปีนี้ก็เป็นแห่งปีหนึ่ง
ปีแล้ว ปีแล้วเป็นอันอย่างก็
ปีแล้วเขาเป็นแบบไหนรถเทคเนาะ
รถเทคเจ้า รถแห่เจ้า
ปีนี้มาในรูปแบบมาในธีมของความเป็น
ลูกทุ่งของเฮา
ลูกทุ่งและก็เป็นแบบ
นะเจ้า
บ้านๆหน่อย
บ้านๆของเฮาอันเฮาเลยอู้เมือง
นะครับผม อูเมืองวันนี้ขอเป็นคนเมืองนะครับ
เนาะ
เข้าใจว่าวันนี้นะครับทุกท่านจะมีความสุขสนุกสนานกันทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเวลานี้นะครับ
อิ่มเอมฟูใจตั้งแต่รอบเมื่อเจ้าที่รับรางวัลกันนะเจ้า
อิ่มเอม ถูกต้องครับผมเมื่อเจ้าเขาก็มีความสุขกับการรับรางวัลแสดงความยินดีกับคุณครูนะครับทุกท่าน
เจ้า ที่ได้รางวัลทุกรางวัลเลยนะเจ้า
ครับอันนี้คือ ความเป็นผู้ทรงคุณค่าของคุณครูเราเอกชน
ภาคภูมิใจ นะเจ้าทั้งเครื่องราชทั้ง
นะครับ ถูกต้อง
รายการครูดีเด่นในสาระต่างๆตัวนะเจ้า
คุณภาพจริงๆของความเป็นเอกชนของเรานะครับ
แม่นเจ้า
ในค่ำคืนวันนี้ และช่วงบ่ายเราก็มีการ
เล่นกีฬาสร้างความสามัคคี
แข่งกีฬาเชื่อมความสามัคคี
บ่ได้ปะกันเมินก็มาปะกันแหม
ม่วนเนาะ
ม่วนขนาดวันนี้นะเจ้า
เราขอแนะนำตัวกันก่อนครับ ขึ้นเวทีผมคันชิตสุขสารจากโรงเรียนเมธีวุฒิกรครับ
เจ้าข้าเจ้าจากโรงเรียนธรรมสาธิตศึกษาเจ้าพิมพ์ออนยาวิละเจ้า
ครับ ยาวิระจากธรรมสาธิตนะครับ วันนี้ได้เป็นตัวแทนของคุณครูคณะผู้บริหารและก็พี่น้องเอกชนทุกท่านได้ขึ้นบนเวทีแห่งนี้ได้รับฉันทามติให้
เจ้า
รัก
มาเป็น
ให้ดูแลเรื่องของงานพิธีกรในค่ำคืนวันนี้นะครับ
เจ้า ได้รันเวลาได้รัน
ขอแจ้งกำหนดการก่อนนะครับคร่าวๆนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยพิธีเปิดนะครับ
เจ้า
วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านศึกษาธิการจังหวัดลำพูนได้ให้เกียรติกับ พี่น้องเอกชนของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับพร้อมกับท่านผู้มีเกียรติตลอดถึง
เจ้า
กลุ่มส่งเสริมเอกชนของเราก็มาเป็นกำลังใจสำหรับ ท่านผู้บริหารคณะครูในวันนี้ตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ ได้ชมการแสดงหลังจากพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เจ้า
จะมีชมการแสดงของ
กัน เจ้าของโรงเรียนอายศิริกับโรงเรียนอะไรอย่าง
เลาหจิตครับในค่ำคืนวันนี้จะเป็นการแสดงเปิด
เราหจิตสองโรงเรียนนะเจ้า เจ้า
ในพิธีเปิดหลังจากนั้นนะครับเราก็จะให้ทางวงยาใจเนี่ยครับได้สร้างความสุขความสำราญกับ พี่น้องเอกชนเฮานะครับ
คุณ ครูทุกท่านนะเจ้า
ในค่ำคืนมัน
หลังจากนั้น เราก็จะเริ่ม
ครับ
ประกวดนะเจ้าสาวๆรำวงน่าจะมาพร้อมแล้วนะเจ้า
ครับ สาวรำวง นะครับ4วงด้วยกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ได้เตรียมความพร้อมมาจะเอามาประชันกับวงยาใจ
โรงเรียนธรรมสาธิตฝึกซ้อมมาเป็นเดือนพุ่นละเจ้า
เนาะ วันนี้สาวรำวงของยาใจจากการเฮาหรือว่าเฮาจากการเปิ้นดูกันเอาในค่ำคืนวันนี้
เราต้องมาพอกัน ต้องมาลุ้นกันเจ้า
ต้องมาลุ้นกันเลยนะครับณวันนี้ได้เวลาแล้วนะครับ จะขอน้อมนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิด งานเอกชนสัมพันธ์ประจำปี 2567 ในค่ำคืนวันนี้แล้วนะครับ ณ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านณัฐจักรรัชตะไพโรจน์และขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารโรงเรียนเอกชนจังหวัดลำพูนทุกท่านบนเวทีครับ ขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนเชิญเจ้า
อันนี้คือนะครับนายกสมาคมนะครับโรงเรียนเอกชนจังหวัดลำพูนน้อมเชิญคณะผู้บริหารโรงเรียนเอกชนนะครับจำนวน24 25โรงทุกท่านนะครับ เรียนเชิญบนเวทีนะครับ เพื่อที่จะได้กล่าวรายงานนะครับแต่ นะครับท่านศึกษาธิการท่านลุงทิพย์ทาวดีในวันนี้ตัวนะครับ
ท่านศึกษาธิการนะเจ้า
เรียนเชิญทุกท่านบนเวทีครับ พี่น้อง เอกชนทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับคณะผู้บริหารของเราตัวครับ
ปรบมือกับ
โอ้โหวันนี้นะครับ รวมแล้วนะครับเป็นบุคคลคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับ ดูแลพี่น้องเอกชนมานะครับ รุ่งเรืองจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ อันนี้ได้หันแล้วนะครับว่าคณะผู้บริหารของเราครบหรือยังครับ ครับครบแล้วนะครับเนาะครบหรือยังครับยังบ่ครบนะครับท่านบริหารท่านใด
เอ๊ะ อ้อบางท่านกำลังมาเจ้า
เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ มาทั้งชุดนักกีฬานะครับใจสู้แต่ เตียวกับบดียังขึ้นอยู่นะครับเนาะอันนี้คือใจ
อ๋อ เจิญนางเพชรเลยเจ้า
แต้ๆเลยนะครับ
ขยับไปตรงปุ้นก็ได้เจ้า
ครับผม และณโอกาสนี้นะครับความพร้อมของ ผู้บริหารเราพร้อมแล้วขอได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านลุ่งทิพย์ทาวดีนะครับท่านศึกษาธิการจังหวัดลำพูนนะครับประธานในพิธีงานคืนนี้ขอเรียนเชิญบนเวทีครับพร้อมกับ หัวหน้ากลุ่ม นะครับหัวหน้าฝ่ายทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญท่านรองวิไลวรรณตัวนะครับวิไลวรรณยะสิงห์ทุกท่านเรียนเชิญบนเวทีตัวนะครับเรียนเชิญบนเวทีตัวนะครับ ครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญครับ อันนี้คือผู้ ให้การสนับสนุนนะครับผู้ดูแล พี่น้องเราชาวเอกชนนะครับในวันนี้ณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกนะครับณัฐจักรรัชตะไพโรจน์ได้กล่าวรายงานครับ
ครับเรียนท่านศึกษาธิการจังหวัดลำพูนครับพร้อมๆกับเจ้าที่ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำพูนทุกท่านครับวันนี้ครับทางสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดลำพูนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านศึกษาธิการจังหวัดและคณะได้มาร่วมในงานวันเอกชนสัมพันธ์สุขสันต์เริงร่าครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราได้ดำเนินการจัดมาทุกปีเพื่อคือคณะครูของเราในจังหวัดลำพูนครับทั้ง 27 โรงเรียนครับได้มีโอกาสมา ทำกิจกรรมร่วมกันเนื่องในวันการศึกษาเอกชนครับ ซึ่งตลอดเวลาที่เราครับได้ทำงานมานี้ก็มีทั้งปัญหาและอุปสรรคก็วันนี้ ก็พยายามจะให้ทุกคนได้หายเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็มีอิสระครับ ในความมีความเป็นตัวตนของตัวเองเพื่อที่จะได้ <coughs> แสดงออกซึ่งความสามารถเราแสดงออกถึง สิ่งที่ตัวเองครับเป็นตัวเองมีนะครับอันนี้วันนี้ก็จะเป็นวันที่อิสระของครูเอกชนของเขาก็หวังว่าวันนี้ครับท่านศึกษาธิการมาร่วมกับเขาก็คงจะได้เห็นครับความเป็นเอกชนของเขาซึ่งมีความสนิทสนมกลมเกลียวเป็นอย่างดียิ่งแล้วก็อยากจะให้ ทุกคนเช่นเดียวกั๋นครับ ก็ได้เห็นทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตี้เปิ้นหื้อก๋านจ้วยเหลือและสนับสนุนงานเอกชนของเฮามาโดยตลอดครับ อันนี้ก็ทางสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดลำพูนเฮาก็ต้องถือว่ายินดีต้อนรับท่านศึกษาธิการ แล้วก็เป๋นเกียรติอย่างยิ่งตี้ท่านหื้อเกียรติกับทางสมาคมของเฮาครับผมครับ
เจ้า ท่านนายกสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดละปูน ท่านณัฐจักร รัชตไพโรจน์ ท่านผู้บริหารโรงเรียนเอกชนของจังหวัดลำปูน ทั้ง 27 โฮงนะเจ้า ตลอดจ๋นผู้บริหาร คุณครู และบุคลากรของโรงเรียนเอกชนจังหวัดละปูนของเฮาทุกๆ ท่านเจ้า วันนี้ข้าเจ้าก็ดีใจ๋และสุขใจ๋เป๋นอย่างยิ่งเลยนะเจ้า ตี้ได้มีโอกาสได้มางานของโรงเรียนเอกชนในวันนี้เจ้า สังเกตจากตี้เดินเข้างานมาทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส บรรยากาศอบอวลไปด้วยมิตรไมตรี มีความสุขกั๋นกู้คนนะเจ้า ก็ต้อง ก่อนอื่นช่วงก๋างวันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับปี้น้องครูเฮากู้คน ท่านผู้บริหารตวยนะเจ้า ตี้ได้รับก๋านยกย่องเชิดชูเกียรติ ทั้งในเรื่องของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ซึ่งเป๋นเรื่องตี้เป๋นสิริมงคลยิ่งกับชีวิตเฮานะเจ้า ตลอดจ๋นทุกท่านได้รับก๋านยกย่องในเรื่องของคุณงามความดี ตี้ทุกท่านได้ร่วมกั๋นสรรสร้างในตลอดระยะเวลาในรอบปี๋ตี้ผ่านมา ครูเฮานั้นถือว่าเป๋นปูชนียบุคคลนะเจ้า เฮานั้นได้ฮ่วมกั๋นสร้างสรรค์จัดก๋านศึกษาหื้อเด็กและเยาวชนของเฮาหื้อเป๋นคนดีนะฮะ หื้อเป๋นคนดีและก็มีความสุขดำรงชีวิตอยู่ในสังคมยุคศตวรรษตี้ 21 เนี่ยนะเจ้า หมู่เฮาเนี่ยเป๋นตั๋วจักรสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะเจ้า ข้าเจ้าก็ฮู้สึกภาคภูมิใจ๋ตี้หันเถิงความสมัครสมานสามัคคีของปี้น้องครูเอกชนเฮานะเจ้า ในวันนี้ก็ถือว่าเป๋นโอกาสอันดียิ่งตี้ตางท่านนายกสมาคมโรงเรียนเอกชน พร้อมทั้งท่านผู้บริหารทั้ง 27 โฮงนะเจ้า ได้จัดม่วนงันสันเล้าแต๊ๆ นะเจ้า วันนี้เปิ้นบอกว่างานอะหยังก่อเจ้า เอกชนสัมพันธ์สุขสันต์เริงรื่นนะเจ้า ในวันนี้ก็เปิงกับงานแต๊ๆ แล้วเนี่ยนะ ในธีมนี้หมู่เฮาก็ตื่นเต้นกั๋นตั้งแต่ก๋างวันแล้วเจ้า ว่าวันนี้เฮาจะแต่งตั๋วกั๋นจาใดหื้อสอดรับกับธีมนะเจ้า วันนี้ก็ฮู้สึกดีใจ๋แล้วก็อบอุ่นใจ๋เป๋นอย่างยิ่งนะเจ้า ในโอกาสเดียวกั๋นนี้ เพื่อหื้อบ่เป๋นก๋านเสียเวลา อู้นักไปหมู่เฮาก็จะบอกว่าเมื่อใดจะลงเวทีสักเตื้อ ใค่เต้นแล้ว เจ๊ก่อเจ้า ก็ก่อนอื่นก็ขอหื้อทุกท่านนะฮะ มีความสุขต่อไปนะเจ้า แล้วก็อย่าลืมภารกิจงานของเฮานะฮะ ภารกิจงานของเฮานั่นก็คือก๋านสร้างสรรค์เด็กละอ่อน เป้าหมายสุดท้ายของเฮาก็คือ